มันอยู่
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ลงทงมาพ้อน้องเขาไปหาเห็ดพอดี เขาไปหาเห็ดละโงกมาได้พอดีเลย ก็เลยได้มาถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง
เบิ่งแล้วเด้อันนี้นะ เบิ่งแล้วอันนี้นะ
บ่ ขอถ่ายไหม
มันคือเป็นอันนี้
เห็ดละโงก
เบิ่งดูเห็ดไหมดูเนี่ยมันคือเล่น
มาว่าอยากกิน เออ กูสินึ่งต้มมาให้มึง
อันนี้ก็ยายนก อันนี้ก็ยายตูน
ไปถ่ายมาใหม่มื้อนี้แม่ยาย
นี่แม่
ขาหาเห็ด
ยายกับ
พอแต่มาฮอดวังหันนี่จ้า
อันนี้ดิ
มันคือบ่มีเว้าซะนะ
ข่อยบ่เว้า ข่อยถ่ายซื่อๆ
พูดแล้ว สันพูดแล้ว
สันผู้
น้ำใหม่ต้มไปนั่นยาย
ต้มแล้ว
นั่นแหละแจ่ว แจ่วอยู่ในถุงนั่นน่ะ
เด้อยู่ในถ้วยนี่
เป็นไงอาเจียม
ฮะ
เป็นไง
เด้มีแต่แผลสู่เขา
สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนนก
แกงไก่ใส่ยอดปาล์ม
มันบ่แม่นแกงนะ มันคือผัด
แกงกับผัดเลย ร่วมมิตรกันล่ะเนาะ
แกงไก่ใส่ยอดปาล์มว่าซั่น พี่น้องเคยกินบ่
แกงไก่น้ำขลุกขลิกเลย
อันนี้ก็น้องสาวชื่อแม่นกน้อย คุณพ่อใหญ่เลิศ อันนี้แม่ใหญ่ตุน ทักทายพี่น้องแหน่ แม่ใหญ่ตุน สวัสดีค่ะ ได้ไหมล่ะ เออ อันนั้นก็คือวันนั่งกินมมๆ อยู่นี่ บ่ปากบ่ติง
มาเด้อกินข้าว
มา มา มากินข้าวนำกัน
น้องหลายดอกอยากๆ นำ
ปานนั้นว่าอยากเข้ากล้อง
โอ้ย ถ้าอายเขาเลย
อยากอายอีหยังนี่ อีหยังติดหน้าเจ้า
อ้วนคักแท้ เจ้าคืออ้วนแท้แย่ โอ้ตาย
ห่วย ความอ้วนมันบังคับกันบ่ได้เด้ กล้องชัดบ่เนาะ
อ้วนปานกับเขากล้องนอกมันว่าอะไรโอ้ย
กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินเด้พี่น้อง เกี่ยวไป โอ้ย แมงวันก็หลาย หน่อข่า กินกับแจ่ว
กรอบๆ ดีเนาะ
กินอ่างพี่น้องกันเด้อ
เพราะว่ามันแซ่บกว่าอย่างมะพร้าวเนาะ
หวาน
ตั้งไม่ได้
มันสิเป็นหวานๆ เป็นคือจังยอดบักพร้าว
กระทะ
จักเสียงเขาบุบุว่าหันได้ซื้อไม่อยู่พี่น้อง
เรียกว่าเขา
ผู้นั้นดังเลยแยกวง บ่เขาวงน้ำมู แดดฮ้อนฮ้อน เอาหนีไปใส่ละ
กินน้ำ แก้วผู้ใดน่ะ
ก็ค่อยเลย
ของเจ้าบ่เอาน้ำบ่ น้ำ
บ่จะตักกินเจ้ารอด
หันหน้าใส่กล้องก่อน พี่น้องคือว่าหันขางเส้น หันขางใส่กล้อง ยายตูนแล้วบอกอยากอายกล้องแล้วนั่งอยู่นี่
คืออยากกินได้เยอะคนเหรอ
เห็นบ่
ไม่ได้
ฮะ
คลิปแรกกินได้เยอะคนเหรอ
เอาไปเบิ่ง <coughs> 20 กว่า
ไม่เอาน้ำนะ
เจ้า เอาไปเก็บเม็ดอะนะ
ว่าไปเก็บเม็ดนั่นหลายหลาย
เด้อ
ทำไมไม่อายกล้อง ไม่
ละอายกล้องละอายกล้อง
น้ำตอนปลาแดกเข้มปีเลยวะ หัวใจ
อิ่มเลยบ่
ไม่มาแล้ว
เอาอยู่ปะ
เราหลบรอบสอง
มื้อนี้เป็น
ครับ
เหล้ากระเทินพี่น้อง <coughs> กินข้าวเจ้า มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียว แซ่บอยู่เลยเนาะ แซ่บอยู่เลยเนาะ โอ้ย แมงวันก็ได้ ยาย
เออ
แมงวัน ขอบคุณค่ะ
เจ้ายาย
มาเออมา
ปลา
มาเด้อกินข้าว กินอ่างกัน
อืม เผ็ดพอ
เพิ่นว่าโควิดบ่ให้ซุ่มนุ่มกัน แต่ว่าอยู่บ้านเฮาบ่เป็นหยังดอกอยู่ไกลอยู่
ว่ากินข้าวบ่ให้กินว่าม่วงสิให้กินจังไดวะ เป็นการ์ตูน
แซ่บแซ่บ
มึงเรียกเขาเราเปิดมึงได้ปะ แซ่บแซ่บ
มันหวานกรอบเนี่ย
ยายไปใส่
เขาก็มานั่งเบิ่งกล้องนี่แหละ
สิมานั่งนี่มา
บ่นั่งละนั่งก็เจ้าน่ะนะ
ตู้มัน ค่ะ
ถ่ายแต่วิวแต่หยังให้เบิ่งหลายก็สิว่าเออบ่เคยเห็น เห็นหน้าเห็นตาบ่เคยเห็น ออกกล้องจักเทื่อ ก็เลยมื้อนี้มากินข้าวอ้างออกกล้องจักหน่อย
เห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่
บ่แม่นกดหัวตะไคร้เนี่ยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวตะไคร้อะ
ตะไคร้เนี่ย หวานอยู่เนาะกรอบๆอยู่เนาะ ปลาญี่ปุ่น
กินแบบบ้านๆแบบบ้านเฮาอยู่ละบ่ต้องพิธีรีตอง
หวาน
ฮ้อนเหื่อแตกพี่น้อง แก้วกับแก้วปลาแดกคักคักคักแน่ๆเด้เห็นบ่นี่ตอนปลาแดกเนี่ย
เจ้าเหลือกินกับข้าวเนาะ
ตัวบักใหญ่ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวอีกจัก 2-3 มื้อสิไปขึ้นภู สิไปหาวิวงามๆให้เบิ่งอีก
คลิปหน้าเฮ็ดต่อไป น้องขวัญยังบ่เคยขึ้น บ่ขึ้นไป โอ้โห คืองามแท้ ว่าซั่นว่า ก็เมื่อยหั่นน่ะ เมื่อยจนขาลอย บ่มีแฮงย่างหาเห็ดอยู่บ้าน
หวาน เคยกินครั้งแรกคือกัน เทื่อแรกคือกันพี่น้อง
ยอดปาล์ม
ยอดปาล์ม คือยอดบักพร้าว แต่มันแซ่บกว่ายอดบักพร้าวเด้ เอาละ ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปหาวิวงามๆ มาให้เบิ่ง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะจ้า พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย